นะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมตัสสะ
โภคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ ครับขอกราบคารวะ พระอาจารย์พวกผมในนามชมรมสื่อ ออนไลน์ที่แล้วก็สมาคมนักประชาสัมพันธ์และสื่อมวลชนจังหวัดร้อยเอ็ด ตกวาระมื้อนี้วันที่ห้ามีนาคม มันเป็นวันนักข่าวพวกผมก็เลยมา ทำบุญทำทานหาผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็มันสำคัญอย่างหนึ่งก็คือมันครบวันก่อตั้งของชมรมสื่อออนไลน์ไอที ครับผมก็มีประธานชมรม มี รองเลขามีคณะกรรมการ ดรจำปาร้อยเอกคณิตไฟจันทร์ อันนี้ก็รองเลขาร้อยตำรวจตรีทวีศักดิ์ พันแก้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งมาบ่ได้ก็คือนายกสมาคม นักประชาสัมพันธ์และสื่อมวลชนจังหวัดร้อยเอ็ดดรธงชัย ธราวุฒิมาบ่ได้ ผมแล้วก็เป็นตัวแทนของคณะ เพิ่นก็ร่วมบริจาคช่วยเหลือพวกผมมา ผมก็ขอเป็นตัวแทนมา ทำบุญทำทานมื้อนี้ครับมา
อะไร
ถวายเพลถวายสังฆทาน ขอกราบนมัสการครับ
โยมสมาคมนักข่าวเฮาให้เจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้า มีสิ่งใดก็ขอ ให้มีแต่ความร่ำรวยร่ำรวยเกิดขึ้นแก่ ญาติโยมทุกคน นะอันนี้เตรียมตัวพอเด้อ อันนี้เอาให้สังฆทานเด้อ
ครับ
เอาไปจับไปคนหนึ่งนะเอาไป
จับพร้อมสิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
เข้าใจแล้ว
น้ำเด้อ
มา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 
ยะถาวาริวะหาปุราปะริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง
แม่ไปใส่ถ้วยเลย ไปเปลี่ยนใส่ถ้วย
ไม่ถนัดการเข้ากล้องเลย
กราบไหว้ หลวงปู่สอย
ทำบุญทำกุศล อาตมาภาพกับ มีนามว่า พระอาจารย์พนัสจรณธัมโมเดี๋ยวนี้ก็รักษาการเป็นเจ้าอาวาสอยู่ วัดป่าเทวาพิทักษ์ วัดป่าเทวาพิทักษ์ของเฮานี่ก็ได้ เริ่มสร้างมาแต่พศสิบเจ็ด ก็มีการบูรณะมาเรื่อยๆก็มาได้หลวงปู่ฤาษีสอยนี่เป็นผู้พา บูรณะทนุบำรุง ได้ก่อสร้างสร้างในเชิงการท่องเที่ยว ในเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดร้อยเอ็ด สร้างมาก็หลวงปู่เพิ่นก็พาสร้างมาก็สร้างมาเรื่อยๆ แล้วก็หลวงปู่ท่านก็ได้มรณภาพไปอาตมาภาพก็เลยมารักษาการแทนอยู่นี่ ญาติโยมสาธุชน ที่มีจิตศรัทธาที่อยากมาพาลูกหลานพาญาติโยม พาเด็กน้อยนักเรียนหรือสิเป็น ทางอสมอีหยังก็ มาทัศนศึกษาเบิ่งก็ได้ เดี๋ยวนี้ทางวัดเฮาก็ยังขาดทุนทรัพย์ซ่อมแซมอยู่หลาย เนื่องจากว่าวัดของเฮานี่มันอยู่ในป่า หนึ่ง หน้าฝนหน้าลม ต้นไม้ก็หักใส่อยู่เรื่อย แขนขาหุ่นก็ขาดอยู่เรื่อยเพราะว่าหยังว่าติ มันรักษาบ่ได้ ทุกไอ้นั่นเพราะว่าหนึ่งเฮาฝ่าฝนมาเฮาก็ต้องหลบ มันก็เลยกลายเป็นว่าทรุดโทรมแหน่ทรุดโทรมไปเรื่อยๆ อันใดนั้นเฮาก็คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ญาติโยมที่มีจิตศรัทธาคืออยากมาทำบุญมาเที่ยวมาหยังก็เข้ามาได้ ในจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่ก็ เหลือบ่หลายแล้วป่า เหลืออยู่ตามอาตมาภาพที่สังเกตเบิ่งอยู่ก็ เหลือบ่พอสิบป่าสำในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ เพราะว่าทุกมื้อนี่เพิ่นก็เปิดป่าเพิ่นก็ตัดไม้ทำลายป่าหลาย คันบ่มีพระนี่ป่านี่บ่เหลือ อยากก็อยากให้ญาติโยมที่มาร่วมทำบุญก็ให้มาดูแลรักษาซอยกัน อีกอย่างหนึ่งมื้อนี้ก็เป็นวันของอย่างวันนักข่าวบ่
วันนักข่าว
วันนักข่าวก็ขอให้ ญาติโยมที่ อยู่ในเครือข่ายสายนักข่าวอาชีพสื่อมวลชนของเฮาก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญไปทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัยอยากได้สิ่งใดก็ขอให้คิดให้ได้สมปรารถนา
สื่อมวลชน
ญาติโยมที่ผู้ใด มีธุระมีปัญหาอีหยังก็ปรึกษานำสื่อมวลชนของเฮาได้เพราะว่าอย่างว่าที่สื่อมวลชนก็สิเป็นสายกลางในการเผยแพร่ แนวใดดีบ่ดีเฮาก็สิได้ฮู้กันในภายภาคหน้าเพราะว่าต่อไป สื่อมวลชนเฮานี่เด้เป็นตัวสำคัญเพราะว่า สมัยซุมื้อมันสมัยโซเชียลเฮ็ดอีหยังคันมีโซเชียลขึ้นมานี่ ผิด ผิดหน่อยก็เป็นผิดหลายความดีหน่อยก็เป็นดีหลายเพราะว่าซุมื้อนี่มันโซเชียลมันมันดังไวเด้ซุมื้อนี่ จัง อาตมาภาพก็ระวังคือกันนี่อยู่นี่เฮ็ดหยังผิดก็บ่ได้เด้เพราะว่าหยังว่าติหนึ่งสื่อมันหลายสมัยซุมื้อนี่ อ่ะบัดนี้ก็ขอให้ญาติโยม
ติดต่อเบอร์โทรใดครับผม
เบอร์โทรของอาตมาภาพ พระพนัสจรณธัมโมกับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สอง สาม หก แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด อันนี้เบอร์โทรโดยตรงของเบอร์โทรของอาตมาภาพเลยเด้อเบอร์นี้ อ่า เนี่ยวันนี้ก็ขอให้ญาติโยมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนา ไปทางใดก็ตลอดปลอดภัยกันสุผู้สุคนให้มีแต่ความร่ำรวยร่ำรวยจง ประสมผลสำเร็จแก่ญาติโยมทุกผู้ทุกคนได้สาธุ
อเออ ลูกมาทำบุญหรือลูกหลาน ลูกหลานมาทำบุญหรือลูกหลานโอ้ ดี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 ลูกหลานเอ้ยมาทำบุญกับหลวงปู่ ก็ขอให้บุญกุศลที่ลูกหลานได้ทำในครั้งนี้แม้แต่จะเป็นบาทหนึ่งก็เลยหนึ่งก็ตามนะลูกหลานนะ ก็ขอให้ลูกหลานจงมีบุญมีได้บุญได้กุศลมหาศาลนะลูกหลานนะลูกหลานจะเนื้อสิ่งไหนใครได้สิ่งนั้นได้ลูกหลานเด้อนึกถึงเงินก็ขอให้ไหลมาเป็นกองลูกหลานนึกถึงทองก็ขอจงไหลมาเทมาได้ลูกหลานนะขอให้ลูกให้หลานที่มาทำบุญจงมีแต่โชคแต่ชัยนะลูกหลานนะมีแต่โชคมีแต่โชคมีชัยเงินทองไหลมาเทมาเปรียบเสมือนแม่น้ำพระคงคามาไปหมดแม่น้ำหยุดก็อย่าได้หยุดเจ้าจะนอนหลับคอยเจ้าจงได้เงินหมื่นเจ้าจะนอนตื่นคอยเจ้าจะได้เงินแสนเจ้าปรารถนาตะวันวิมานแมนคอยเจ้าจงได้สำเร็จสมดังความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการขอพระสยามเทวาธิราชเจ้าจงเข้ามาพิทักษ์รักษาเข้ามาปกปักรักษา ความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่ามี ขอลูกหลานทุกผู้ทุกคนจงสุขเกษมเปรมปรีด้วยอายุวันนะ สุขะพละปฏิภาณธนาการสมบัติทุกประการเดินสาธุให้มีโชคมีชัยได้ลูกเด้อโชคโชคโชคมหาโชคร่ำร่ำเลย
ใช่ใช่ ขอบคุณครับสุดยอดเลย <coughs> นี่มันก็ได้ง่ายดิลูกเนี่ย